เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมด้วยนายแพทย์โสภณเมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์มนู สุกลสกุล สาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่ หก คณะผู้บริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มอบประกาศเกียรติคุณ ผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช พร้อมมอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วย และให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว เป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัดขนาด สี่ร้อย เตียง ที่ได้รับการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลตามมาตรฐาน Hospital Accreditation เอช เอ จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน มีการบูรณาการการทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยทีมสหสาขาวิชาชีพ ให้การดูแลสุขภาพถึงบ้านและชุมชนในกลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง กลุ่มโรคเรื้อรังต่างๆ และจัดให้มีหมอสามคนประจำครอบครัว ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูง ควบคุมระดับน้ำตาล และความดันโลหิตได้ดีขึ้น กลุ่มเสี่ยง โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง ได้รับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และมีความเสี่ยงลดลง ส่วนผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มีอาการดีขึ้นหลังได้รับการดูแล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เปิดบริการศัลยกรรม ยูโรวิทยา มีแพทย์เฉพาะทางให้คำปรึกษา และรักษาเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินปัสสาวะ ปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะเพศทั้งชายและหญิง และโรงพยาบาลยังมีความพร้อม ด้านเครื่องมือวินิจฉัยสมรรถนะสูง เช่น เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องตรวจหาความผิดปกติของร่างกาย โดยใช้เครื่องสนามแม่เหล็ก และคลื่นความถี่วิทยุ สร้างภาพที่มีความละเอียดสูง เอ็ม อาร์ ไอ ทำให้ประชาชนจังหวัดสระแก้ว และพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับบริการที่มีมาตรฐาน เทียบเท่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ไม่ต้องเดินทางไกล ลดการส่งต่อ และลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย นอกจากนี้ยังร่วมพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน อาทิ โครงการตลาดสีเขียว ได้รับความร่วมมือจากศูนย์ฝึก และพัฒนาอาชีพราษฎรไทย บริเวณชายแดนสระแก้ว มูลนิธิ เอ็ม โอ เอ ไทย และมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว สนับสนุนพื้นที่ให้เกษตรกรจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ และนโยบายกรีน ส่งเสริมการทำการเกษตรธรรมชาติ เกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมี พร้อมทั้งขยายต้นแบบไปสู่โรงเรียนที่มีแนวคิดเดียวกัน ที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง หนองกระเพาะอนุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ในโครงการกล้วยรักโลก นำวัสดุที่เหลือใช้มาแปรรูปผลิตภัณฑ์ ที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น เชือกกล้วย หูหิ้วถ้วยกาแฟ ถาดใส่อาหารทำจากใบตอง เป็นต้น